สวัสดีครับยินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกนะครับผมโดย ATFX นะฮะ สำหรับวันนี้ครับวันที่ 18 มกราคม ปี 2022 นะครับผมเรามี story สำคัญนะครับคือเรื่องฝั่งเศรษฐกิจของจีนนะครับผมแล้วก็เรื่องของการประกาศนะครับ statement นะฮะของทางญี่ปุ่นนะครับผมว่ามีอัปเดตอะไรอย่างไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ข่าวใหญ่นะครับของเมืองไทยบ้านเรานะครับผมเรื่องประเด็นเรื่อง Binance นะครับสำหรับเทรดเดอร์คริปโตนะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตอัปเดตเพิ่มให้หน่อยละกันแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเทรดหรือราคา Bitcoin ยังไงก็ตามนะครับผม โอเคมาเริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนครับ ข่าวแรกครับประเด็นของจีนครับผม จีนนะครับเมื่อวานได้มีการประกาศตัวเลขของ GDP นะครับผมซึ่งประกาศออกมาได้เห็นตัวเลขที่เติบโตมากกว่าที่คาดนะครับผมถ้าเราพิจารณาจากหน้า My Forex Factory นะครับผมประกาศออกมา โตขึ้น 4% นะครับผมถ้าดูไส้ในในข่าวนะครับผมก็จะโตขึ้นราวๆ 8.1% นะครับผม ก็ถือว่าเกินเป้าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้นะครับว่าคาดการณ์ว่าจะโต 6% นะครับผมยังไงก็ตามครับการเติบโตหลัก 6% นี้ 8% นี้เป็นเพียงการเติบโตที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าปีที่แล้วเป็นปีที่มีฐานการเติบโตเศรษฐกิจต่ำนะครับดังนั้นมันไม่ใช่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ จะสามารถอยู่เรทนี้ได้ในปีหน้าหรือปีต่อๆไปนะครับผม ประเด็นสำคัญของทางฝั่งจีนนะครับผมจะมีประเด็นเรื่องสำคัญเรื่องเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะฮะ มีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายนะครับผมจากเดิมเนี่ยอยู่ราวๆ 2.8 นะครับลงมา 10 basis point หรือเหลือ 2.7 นะครับผมสวนทางกับตลาดโลกนะครับผมตลาดโลกกำลังพยายามอยู่ในเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นส่วนจีนนะครับผมเนื่องจากฐานดอกเบี้ยของเขาดอกเบี้ยนโยบายของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงการปรับลดเลยเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งผมเสริมไว้ให้นะครับผมว่า ด้วยความที่ character ของเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีการกำหนดราคาค่าเงินตอนเช้าทุกวันนะครับผมดังนั้นนโยบายทางการเงินเนี่ยเลยจะไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่กับเศรษฐกิจนะฮะสิ่งที่เราจะต้องดูคือเรื่องของ GDP การเติบโตใช่แต่นโยบายการเงินอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญมากนักในการพิจารณาเศรษฐกิจจีนนะครับสิ่งที่ต้องดูอาจจะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับภาคการผลิตนะครับตัวเลข PPI นะครับของจีนนะครับผมอันนั้นคือเรื่องราวของจีนตอนนี้นะฮะก็เป็นสัญญาณที่ดีครับแต่มีปัญหาคือมันโตต่ำกว่าคาดไปหน่อยนึงนักลงทุนที่ถือกองทุนจีนหรือดัชนีจีนเนี่ยอาจจะเจอพวกแรงขายทางกำไรเมื่อวานนี้นะครับ ประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ BOJ นะครับผม BOJ ครับก่อนหน้านี้ได้มีการคาดการณ์กันนะครับผมว่าในสถานการณ์ที่เงินเฟ้อกำลังกดดันตลาดสหรัฐอย่างหนักเนี่ย อาจจะเกิดสภาวะเงินเฟ้อได้เหมือนกันในญี่ปุ่นนะครับผมยังไงก็ตามครับทางญี่ปุ่นเนี่ยรอบก่อนหน้านี้นะครับได้มีการคาดการณ์นะฮะว่า GDP เนี่ยในปีงบประมาณ 2022 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ 1 เมษายน 2022 นะครับผมจนถึง 31 มีนาคม 2023 นะฮะเขาได้มีการคาดการณ์กันก่อนหน้านี้ครับว่าจะมีเงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นราว 1% นะครับผมประมาณ 0.8 ถึง 1% ขออภัยนะครับผมในขณะที่ปีหน้านะครับรอบนี้นะฮะที่มีการประเมินใหม่นะครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ได้มีการปรับประมาณการ CPI ขึ้นนะครับเป็น 1 ถึง 1.2% ยังไงก็ตามครับตัวเลขนี้ถือว่าต่ำกว่าคาดครับผมสะท้อนให้เห็นว่าแม้ว่าสถานการณ์ supply shortage นะครับผมหรือเรื่องของการเติบโตของ demand เรื่องโคโรนาไวรัสมันเริ่มคลี่คลายลงนะครับเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ไม่ได้ฟื้นตัวมากเท่าที่ตลาดคาดการไว้ ส่งผลให้สกุลเงิน UJ นะครับผมค่าเงินเยนอ่อนค่านะครับปรับตัวแท่งเขียวใหญ่ หลังจากที่ report เพิ่งออกมาเมื่อไม่ถึง 10 นาทีก่อนหน้านี้นะครับสำหรับภาพระยะสั้นนะฮะเราก็มองเห็นว่าในเชิงเทคนิคเนี่ยก็มีการทดสอบแนวต้านนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็เป็นแนวต้านที่อยู่ในเทรนขาลงนะครับระมัดระวังในการเทรดค่าสกุลเงิน UJ ไว้นะครับผมสำหรับ Story UJ จะประมาณนี้ครับผมปิดท้ายสำหรับ story ฝั่งผมครับจะเป็นเรื่องของ GULF นะครับผมเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาเล่า case story ที่น่าสนใจของออสเตรเลียให้ฟังนะ ว่ามีสถานการณ์บางอย่างกำลังเกิดขึ้นนะครับที่เขาต้องการจะเพิ่ม productivity ในประเทศออสเตรเลียนั่นแหละนะครับเดี๋ยวให้คุณหนุ่มมาเล่าให้ฟังนะทีนี้ประเด็นสุดท้ายของตลาดบ้านเราที่น่าสนใจครับคือมีประเด็นเรื่อง Binance นะครับผนึกกำลังกับบริษัทใหญ่ในไทยนะครับ Gulf Energy นะครับผมเป็นหนึ่งในติดทำเนียบเศรษฐีเขานั่นแหละนะฮะ ประเด็นนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะ เพราะมันกำลังส่งสัญญาณให้เราเห็นว่า ตลาดคริปโตเนี่ยกำลังมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากในประเทศไทยนะครับสะท้อนให้เห็นว่าเทรนด์ในการที่เราจะไปทางคริปโตเนี่ยซึ่งวันนี้เราก็มีสัมมนาที่ AT นะเรื่องการเริ่มต้นเทรดคริปโตนะครับผมมันกำลังจะมาและน่าจะมีโอกาสมาแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นให้เราติดตามประเด็นนี้ไว้นะครับผมเรื่องคริปโตเคอเรนซีในบ้านเรานะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งต่อให้คุณหนุ่มเรื่องออสเตรเลียเลยครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบด้วยนะครับ ก็ทางฝั่งของออสเตรเลียครับ โดย ซิดนีย์นะครับซิดนีย์รอยเตอร์นะครับ ออสเตรเลียพยายามจะเพิ่ม productivity ให้ตัวเองเป็นเรื่องจริงนะครับ โดยที่พยายามหลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์นะครับ แล้วก็พยายาม เปิดให้ ทุกๆธุรกิจนะครับ สามารถเปิดได้เป็นวงกว้างอยู่นะครับ ในขณะที่ตอนนี้นะครับออสเตรเลียเนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตนะครับจาก ไวรัสนะโควิด -19 นะโอไมครอนนะครับ รวมแล้ว 74 คนนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้นะครับ สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยมีแค่ 57 คนนะครับ แล้วก็หลักๆเลยก็คือจะเป็น 3 รัฐนะครับ 3 รัฐที่มีประชากรมากที่สุดแห่งออสเตรเลียนะครับ ก็คือนิวเซาท์เวลส์นะครับวิกตอเรีย แล้วก็ควีนส์แลนด์นั่นเองนะครับ ทั้งนี้ครับนะเนื่องจากว่าไม่มีการประกาศล็อกดาวน์นะครับ ทางรัฐบาลครับเลย ใช้มาตรการนะให้โรงพยาบาลนะครับสามารถใช้นะครับมาตรการที่เรียกว่า Code Brown นะครับหรือโค้ดสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งจะให้อำนาจโรงพยาบาลนะครับในการปฏิเสธนะหรือยกเลิกบริการด้านสุขภาพที่ไม่เร่งด่วนนะครับ แล้วก็สามารถยกเลิกการลางานของพนักงานได้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตนะครับในเรื่องของโควิดนะแล้วก็พยายามที่จะความพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของออสเตรเลียนะครับสำหรับการสรุปข่าวนะครับในวันที่ 18 นี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ